สวัสดีครับทุกคนเมนูในวันนี้นะครับก็ขอนำเสนอตำแตงกวาหมูยอนะครับก็คือเมนูนี้นะทำเองนะครับสีมันอาจจะแบบดูจืดๆไปนะเพราะว่าผมใส่พริกไม่ค่อยจะเยอะนะก็คือใส่ตามที่ผมกินไหวนั่นแหละอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเพราะว่าผมมีการปรับเปลี่ยนนะนั่นแหละทุกคนนั่นแหละ เอาล่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปดูกันเลยไม่เข้าใจนะครับทุกคนสีผิวเห็นไหมเออมันจะออกคล้ำๆใช่ไหมแต่พอเราไปอยู่ในห้องมันอ่ะอืมมันจะออกแบบผิวก็จะใสอันนี้คือด้านนอกนะแสงมันเยอะนะ อืม ทำเองอ่ะ อร่อยอยู่แล้ว ดู หมูยอเนี่ยแน่นๆ แมลงวันเยอะมากเมื่อกี้เป่านะครับนู่น ไปนู่นเลยเออมันจะมีแบบเสียงแมวเสียงหมาเสียงไก่หน่อยนะ อืม แน่นจริงๆอ่ะชอบชอบหมูยอแบบเนี้ย หมูยอที่ห่อใบตองนะที่ห่อแบบห่อใหญ่ๆอ่ะเออแต่พอแกะมามีแค่เนี้ย อืม อาจจะมีเสียงแบบแจ๊บๆหน่อยนะครับเพราะว่าจะให้เรากินแบบไม่เปิดปากมันก็ไม่ได้นะเออมันก็ต้องมีแบบเป็นธรรมดา ทุกคนครับแล้วยิ่งเป็นของเผ็ดอ่ะเออมันจะต้องเป็นแบบซีซ่าซีซ่าหน่อยให้ปิดปากตลอดมันก็แบบไม่ไหว อืม ที่ผมใส่ไปด้วยเนี่ยก็จะเป็นแบบน้ำปลาร้าต้มนะ รู้สึกว่ามันนัวขึ้นมาก มันแซ่บนะ หอมด้วย รสชาติกำลังดี โอ้แมลงวัน อืม เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย ไปอืมไปสามชิ้น แน่นมาก ผมกำลังดูน้องแมวอยู่ทุกคน น้องแมวดึงเสื้อลง <laughs> ปั๊บ ทำเองยังไงก็เด็ดนะ ผักผักผัก ชิมน้ำ ทุกคนครับผมอยากให้ทุกคนช่วยถามคำถามนะผมจะได้มาทำ คิว แอนด์ เอ ซึ่งตอนนี้คำถามมันน้อยนะผมทำไม่ได้นะครับ อืม หั่นใหญ่ไปหน่อยอะ หมูยอคำใหญ่มาก ไม่ถึงกับมากหรอกแต่แบบมันเต็มปากอะ โอ้ยพริกพริกพริกติดพริกติด แตงกวา ไปจิ้มน้ำ นุ่มลิ้น โอ้ เอาละครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ